วันนี้ จะพาเพื่อนๆไป ตลาดนัดบ้านผือ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี เดินเข้ามาก็จะเจอสภาพแบบนี้เลยนะครับ ปลาแดดเดียว เขียด อันนี้น่าจะเป็นน้องวัว อันนี้ ตั๊กแตน อันนี้แมงแมลงต่างๆนะครับ อันนี้ก็ผัก ร้านนี้น่าจะขายเป็นน้ำพริก แมงดา ปลาดุก อันนี้น่าจะเป็นผักที่ชาวบ้านเขาปลูกตามท้องไร่ท้องนานะครับ อันนี้ก็จะเห็นมี น่าจะเป็นหนูหรือพังพรนะครับ แล้วก็มีปลาต่างๆ มะขามป้อม แมงกะชอน เห็ดบด นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหนังควาย ส่วน นี่หนังควายครับ หนาๆอย่างนี้เป็นหนังควาย ถ้าบางๆก็จะเป็นหนังวัว อันนี้เห็ดบดของจริงเลยครับ มะขามป้อม อันนี้ถั่วปี อันนี้ก็จะมีเห็นมีนกด้วยครับ มีนก มีปลาตองกลาย ปลานิล อันนี้ร้านแมลงทอดต่างๆ นี่ก็จะเป็นของหวานนะครับ อืม ข้าวหลามด้วย อันนี้ผัก อืม น่ากิน อันนี้เป็นปลาส้ม
อันนี้ปลายังครับนี่ เป็นส้มปลาสิ
อันนี้เป็นส้มไข่ปลา อันนี้ภาษาอีสานเรียกหม่ำนะครับ หม่ำไข่ปลา สภาพก็เหมือนตลาดทั่วๆไปนะครับ มีขายเหมือนเหมือนกันทุกๆตลาดนั่นแหละ แต่ที่นี่ก็ดูค่อนข้างที่จะ สะอาด ผู้คนเยอะแยะครับ ผู้คนมากมายเลย จะเป็นช่วงเย็นๆนะครับ ช่วงเย็น นี่ก็จะเป็นผลไม้ ก็มีเหมือนกันทุกๆตลาด อันนี้จะเป็นแห้ว หอยแครง สดๆเลยครับ หอยแครงสดมาก นี่เป็นไส้ตัน ที่นี่มีแมลงเยอะครับ แมลงมีขายหลายร้าน ผักก็เยอะสดๆทั้งนั้นเลย น่าจะเป็นปลูก ที่เป็นชาวบ้านเอามาขายกัน มะระนี่ลูกสวยมากครับ